สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพอกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล แล้วพี่น้อง วันนี้ก็ มาจ่ายตลาดกับเมียพี่น้อง โอ้โห ซื้อยังไงนี่ซื้อว้ายของแซ่บตัวนี้ ของแซ่บตัวปู อันดับแรกคือซื้อเนื้อก่อน เอาจังได้เจ้าพี่เด่นไอ้
เอาถุงนะ
อือหือ เอาแบบต้มเอาแบบต้มเลยเด้อ แต่ต้มต้มต้มแบบต้ม
จะเสีย เอาชิ้นเลือกอันนี้เอาตะเคียน
ใช่หรือเปล่าเอาตัวนั้นพูดพูด ซอยจุอ่ะ
ได้ถามได้ค่ะ
ซอยจุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน ไม่ได้ชิมมันนะแม่เนาะนี่
เอาแบบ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 ซอยจุนั่นนะบ่าว เอาไปบอกเราไปบอกให้เราเห็นเอาจัดให้
เอาซอยจุชุดหนึ่ง
เออชุดหนึ่ง
เฮ้ยเดียวดิ
บอกติละ วันนี้ก็เลือกสิ้นเลือกเนื้อก่อน เลือก
เหมือนแล้วเฉย มันเลย เอาถุงนี้ได้ละมันจะเอาอะไรแล้วหนู
ตัวใดเว้ย
เอาไปใส่
นี่ตัวนี้นี่
ตัวนี้เนาะ
ใส่มัน วันนี้ก็บ่าวเสริฐก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องยาวๆเลยพี่น้องเลย นี่ก็
โอ้จับจับเต็มมือเลยก่อน
คือบ่ใส่ถุงแหน่
บ่
ถุงมืออ่ะถุงมือเย็บ
จับก็ต้องจับไปเต็มมือ
<laughs> คนอื่นเขาก็ตันเอา เอายังมายังอันนี้มายังมันนี่ไงวันไหนบ่าว
จักเน้นแต่ใส่ ปอดคน
ได้ไปเอายังเจ้า ได้ละ ตัวนี้บ่
แดดเดียว หาแดดตากูไม่อยู่ก่อน
บ่เอาแบบนั้นบ่แบบ
จุ
จิ้มเออจุอ่ะบ่เอาบ่ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกำลังจะเอาอยู่เดี๋ยวค่อยจัดให้อยู่ พุ่นเด้แบบจุพุ่นนี่ เอาแบบเนื้อแบบ มีนั่นนำมามีมีนอกเสื้อของให้นำ บอกแล้วนี่ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว <laughs> เปรี้ยวปากแล้วเห็นแล้วก็
นี่
<laughs>
เอาโลนึง
ว่าเคยเลือกกับเปลี่ยนแล้วเขาก็เลือก
ดูพี่น้องโอ้โหหลายคนนี่ทุกๆคนก็ สิ้นเดือนสิ้นวิกแล้วก็มาซื้อของอยู่ของกินพี่น้อง อันนั้น
เขาอยากได้มันเหมือน
ผู้ใด
คอย
เจ้าน่ะ
อันนี้กับอันนี้อันนี้แซ่บ เอาไปอย่างเอา
เอาแบบนั้นน้ำเลยซอยจุ
เออนี่เขาจะเอาของใคร เอาก็ดี
ใช่พีเอ
เอาชุดลาบให้เขาครึ่งกิโล
พีเอไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็เอาชุดลาบเอาครึ่งโล
ตับเขาได้เพียง
ฮะ
ตับเขาได้
ตับเดียวแล้วก็ให้แล้ว
เอาตอนไงแล้วนะ กินจะสะใจ
ครึ่งโล เฮ้ยทำนี่นะ ไม่เดียว
ข้างในเอาจะบอกข้างใน
กินจองคนบ่ได้
ข้างในเอาบ่ ข้างในเอา
คือเอาหน่อยแท้พอกินบ่ล่ะ
พอกินแล้วเอาอะไร
ยังมัน กินใจ ชู
กินบ่เบิดแล้วเขาก็แช่ตู้เย็นไว้ ยากอยู่เอาประหยัดประหยัด เดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งก็ได้มา
นี่น้องกูจะกินอะไรคะ กูจะมากินอะไร
เออเอา
ได้ได้ได้เลยนะจ๊ะ กูจะลองกิน
บ่าวเขียนมาจ่ายตลาดว่าเจ้า
ผมมีเงิน
ฮะ
มีเงิน
บ่มีเงิน
มันจะปอด
ปอดมันก็เอาได้ซะ
กินเหรอ
เอาหากบ่ต้องเอาหลายปอดมันเอาจุดพอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น
รวมรวมผลแล้ว เอาอะไรจ้าดูก่อนได้นะคะ อันนี้รอย โอ้บาคือไป ยังยังค่ะ รวมหมดยัง รวมหมดยังญี่ปุ่นนะมั้งเอ้มันมีชุดลาย
ไปก่อนเด้อใช้ถือใช้ถือยัง มา เออให้บ่าวถือก็ได้เดี๋ยวไอ้ถือตัวผักชื่อยังถือผักชื่อพวกปลาพวกยังอีก
เจสูเจได้ละ
ซื้อยังวันนี้ดับแรกปลาทูบ่เคย ซื้อปลาทู ไปไปก่อน เสร็จแล้วพี่น้องซื้อปลาทูแล้วไปซื้อปลาทูต่อพี่น้องไปนี่
เจเอา
พี่เอไปข้างหน้าบุญ โอ้โหพี่น้องหลายคนอยู่พี่น้องทุกทุกคนพี่น้อง
ไปซื้อร้านนี้
ซื้อผิดร้านแล้วเจ้า รับแรกแล้วก็ซื้อเนื้อเสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็ซื้อซื้อปลาทูบานี่พี่น้อง
เดี๋ยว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 
เดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งพี่น้องมาตลาด บ่ได้มาทุกเดือนบ่ได้มาทุกก็นั่น ทุกวีค มาเดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งมาจากตลาด พันหนึ่ง ให้ได้ทุกอย่าง บ่คิดเบิ่งมันเมียค่อยจมพี่น้องเมียค่อยจมบอกว่าพันหนึ่งให้ได้ทุกอย่าง นี่ซื้อปลาทูพี่น้องอันดับแรกอันดับที่สองปลาทู
นี่ยากหมดเลยเหรอ ใช่หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกัน
ปลาทู
อันนี้ยี่สิบห้าเหรอ
ได้นะ
อันนี้ยี่สิบห้า
เจ้าก็บ่บอกข้อย
เอาคอยหาเจ้าอยู่
นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ที่ จะซื้อจากบาท
เขาบอกว่าเจ้าชื่อผิดร้านแล้วอ้ายก็บอก
สามสิบจะมี
อืม
เขาบอกเจ้าจ่ายตลาดบ่เป็นให้เมียจะให้
โพดโพ
จุกบ่
ซื้อไหมผัก
เขาบอกเลยจะจ่ายตลาดบ่เป็น
เอาสามเข่งร้อย สี่เข่งร้อยพูดเพลง
สี่เข่ง สี่เข่งลอยถูกเด้อ
อืม
สี่เข่งลอย
มีเพ่งเลยนะ
แปด
แปด แปดเข่งสองร้อย
แปดแถมหนึ่ง
แปดเข่งแถมหนึ่งเนาะ ก็พอซื้ออยู่ <laughs>
นั่น เห็นว่าสิบห้าบาทที่เราซื้อ
นี่สิบห้าบาทตลาดบ้านตลาดบ้านนุ่น ยี่สิบนู่นนะเนี่ย ตัวละ ตัวละสิบบาท
อันนี้เข่งเท่าไหร่ สามห้าพอดับไปได้ไปได้
สามห้าเพลงสามห้าลง
ชื่อชื่อฝากพี่พันธุ์ กี่บาทนะเนี่ย สามห้าค่ะ อาค่ะอันนี้หนึ่ง ใส่นี่แหละ
โตใหญ่สามห้า
พอแล้วซื้อฝาก
ฮะ
พอแล้วนี่ดูดิ เดี๋ยว ยังไม่มีตู้ใส่นะ
ไปซื้อซื้อปลาเสร็จแล้วก็ซื้อผักที่นี่พี่น้องครับผมนี่ก็ จักที่ใดยังไหนแต่ครบบ่ที่
หลายคน
มาแล้ว
นี่กินไปสามเก่งนะเดียว
ประตูเนี่ยเขาจำปน
มาทางนี้ก็มีผักพี่น้องขายผักขายทุกอย่างขาย มะเล่นมะเขือเทศ ผัก
เอาปะ
อืมผักนี่กินแซ่บได้ผัก
หมดยังผักเจ้า
นั่งอยู่ในตู้เย็นเด้
เต็มแล้วบาทแล้วแล้วแล้ว
กินกินมัดกินไป
ใช่แล้วไม่ได้
บางสิ่งบางอย่างบาเสิร์ตก็บ่ได้ถ่ายทั่วเด้อพี่น้องเด้อ มัน
มีแต่เนื้อเนี่ย
เรามีต้นอุมูอิมิ อันนี้
นี่หยวกกล้วยนี่นี่ไปแกงกับไก่ หยวกกล้วย
บัน
ฮะ
ไปตัดเอาต้นเก
หยวกกล้วยแกงใส่ไก่
แค่หมอนั่น
เออ
แกงใส่ไก่น้ำ
ไม่ใช่หมอ
แกงใส่หม้อก็ถ้าบ่ใส่แก๊สก็บ่บ่สุกบ่จูดแก๊ส หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ บ่ว่าอยู่บ่อนใดพี่น้องมีทุก หม้องพี่น้องแต่หน่อไม้นี่นะ ลูกชิ้น ผักกะหล่ำกะหล่ำปี
มันคือสิอยากได้อะไรได้แล้วแล้วแล้วฉันเลือกให้ ไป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 
ไปไปไป
มักสลีพี่น้องข้าวโพด
เอาไว้นั่น
ผักกาดขาวพี่น้อง
เอาคนเดียวก็พอกินไข่ต้ม
เอาบอกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซื้อเฮ็ดกัน จิหยังวนน้ำเห็นยังตาพุ่นแล้วก็แล้ว
<laughs> ไผโทรมา โทรศัพท์เอื้อยจอได้ดัง โทรศัพท์เอื้อยจอได้ดัง อ้าวบ่แม่นนี่หว่า เอื้อยคนที่สอง
จะได้แนวเดียว
<laughs> เอื้อยคนที่สอง ไปพุ่น โอ้โหพี่น้องครับผมหลายคนจังเลยพี่น้องเยอะแยะไปเลยพี่น้องโอ้โหทุกคน บ่าวเสริฐมาจากตลาด นี่
อันยังอีก
เล่นทำไมเลย
บ้า อันยังอีก ไหมจ้าหยิบเลยจ้า นั่นน่ะ นั่นไง ครบแล้วละ
นี่ยังแหลม
ครบแล้วก็ครบครบแล้วก็
ครบแล้ว
ครบแล้วก็ไป
อันนี้บักเก็ตมันมาเก็บ อันนี้ช่วงจักบาท
โอ โอเคพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล กับช่องบ่าวเสริฐจำแจ่วพี่น้อง บ่าวเสริฐจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป
ใจนี่เป็น
สบายดี
สั่งใหม่ละลืมแล้วมั้ง เนี่ยหอมลาบหอมลาบอยู่ข้างล่าง